พิธีเปิดถนนแบบเทศบาลตำบลห้วยแถลง ที่นี่คือถนนเพชรเจริญซอย 6 เอาที่ ระวังไป
เหมือนงานเปิดที่ไม่ต้องใช้งบประมาณที่เยอะแยะ แล้วก็ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ตั้งแต่ฝ่ายบริหารลงไปข้าราชการลูกจ้างพนักงาน แล้วก็มาส่งถึง ประชาชนนะคะ แล้วทีนี้คิดว่าอยากจะทำงานอะไรก็อยากเก็บไว้เป็น portfolio ของงานของเทศบาลไว้ค่ะ ไอเดียก็คิดว่าถ้าเราเป็นการส่งไม้ต่อนะนึกถึงการทำงานทุกคนคือฟันเฟือง ถ้าเราเนี่ยในหัวหน้าส่วนราชการตัวเนี้ยเราก็อยากจะส่งงานดีๆต่อไป เรามีความคิดอะไรเราพัฒนาบ้านเมืองยังไงโครงการดีๆอย่างไรที่เราคิดออกมาเราไม่สามารถทำได้คนเดียวหรือว่าเฉพาะทีมสมาชิกของสภานะคะ เราก็ต้องมีข้าราชการที่ช่วยทำงาน มีลูกจ้าง มีพนักงาน แล้วก็ต้องมี ชาวบ้านด้วยที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันค่ะ ก็เลยเป็นการส่งไม้ต่อเป็นความหมายในยะหนึ่งค่ะ
ชาวบ้านบริจาคที่ให้ด้วยเหรอฮะหรือยังไง
ใช่ค่ะ เจ้าของบ้านอยู่เนี้ยค่ะ เป็นลูกสาว
อ๋อ
ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ดูต้นถนนเลย
ค่ะเขาบริจาคเพื่อที่จะทำทางเข้าไปเชื่อมกับหมู่บ้านข้างใน ถ้าเมื่อกี้ถ่ายภาพแล้วก็จะเห็นว่าปลายทางคือหมู่บ้านและได้ประโยชน์หลายหลังคาเรือนค่ะ
กล้องนะคะ cameraman ของเรา รับหน้าที่
ตัดต่อเองค่ะ คอนเซปต์เอง ตัดต่อเอง ใส่ sound เองค่ะ ง่ายๆนะคะ ใช้แอปพลิเคชันในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ ใช้แอปอยู่ในโทรศัพท์ มือถือง่ายๆค่ะ
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint Today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee